หลายทีมอยากได้ตัวมีคนมาแย่งกันทุกครั้งที่ย้ายทีมเนี่ยเรียกว่าหล่อเลือกได้ก็เป็นได้ครับด้วยชื่อชั้นเนี่ยแล้วก็ฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยมันตรงกับที่แมนยูต้องการ ทำให้แฟนบอลแมนยูเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกยินดียินร้ายที่ได้สองคนนี้เข้ามาร่วมทีมเท่าไหร่ครับทำให้ในฤดูกาลนี้เนี่ยเรามีโอกาสได้เห็นเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยทดลองโยกทั้งสองคนสลับฝั่งไปมาเพื่อเพิ่มมิติเกมรุกของ manchestercity ให้หลากหลายยิ่งขึ้นครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Sport Insider ครับ รายการที่จะพาทุกท่านไปเจาะทุกเบื้องลึกเบื้องหลังของวงการกีฬาครับ วันนี้อยู่กับผม mrzien รับหน้าที่ดำเนินรายการครับ เรื่องราวที่จะหยิบยกมาพูดคุยกันใน episode นี้ครับ ก็ยังเป็นเรื่องของนักเตะป้ายแดงจากพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมครับ หลังจาก part แรกเนี่ยเราได้พูดคุยในรายของริคาโด กาลาฟิโอรีของอาร์เซนอล โยชัวซิกเซ่ของแมนยู เลนี่โยโรของแมนยู แล้วก็ชองแกลโตดิโบของเวสต์แฮมกันไปแล้ว วันนี้ก็จะมาดูกันอีกสี่คนครับผม ซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอเคลมไว้ก่อนเลยว่าเรื่องของค่าตัวเนี่ยจะอิงจากฟาบริซิโอ โรมาโนตามหลักเหมือนเดิมนะครับ เพื่อไม่ให้การสับสนเพื่อไม่ให้การงงว่าเอ้ยทำไมคนนี้ค่าตัวเท่านั้นคนนั้นค่าตัวเท่านี้เอ้ยมันไม่เท่ากับที่รายงานหรือเปล่าเอาเป็นว่าคลิปนี้จะอิงจากโรมาโนเป็นหลักเหมือนเดิมครับมาเริ่มกันที่คนแรกครับใน episode ที่แล้วเนี่ยเราก็พูดถึงกาลาฟิโอรีที่ย้ายไปอาร์เซนอลครับวันนี้ก็ยังอยู่กับทีมในลอนดอนครับคราวนี้เป็นเชลซีกันบ้างซึ่งคนที่ผมอยากจะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์เนี่ย คนแรกนี่ก็จะเป็น marcguiu ครับศูนย์หน้าที่ย้ายมาจากบาร์เซโลนาด้วยค่าฉีกสัญญาหกล้านยูโรครับซึ่งนับจนถึงวันที่ถ่ายทำครับเชลซีเนี่ยเสริมทัพในฤดูกาลนี้ไปแล้วทั้งหมดเก้ารายครับแต่ส่วนใหญ่ครับก็มักจะเป็นนักเตะในพรีเมียร์ลีกค่อนข้างเยอะครับ อย่างโทซิน อาดาราบิโอโยจากฟูลแลมครับเคียนันดูสบิรีฮอลจากเลสเตอร์ซิตี้และล่าสุดก็จะเป็นเปโดรเนโตจากวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สซึ่งแต่ละคนเนี่ยแฟนบอลทุกท่านก็น่าจะรู้ฝีไม้ลายมือกันดีอยู่แล้วนะครับทำให้นักเตะที่ผมเลือกมาครับก็จะเป็น marcguiu ครับซึ่ง moment ที่แจ้งเกิดของเขาแล้วถ้าแฟนฟุตบอลคนไหนเนี่ยติดตามอยู่เป็นประจำเนี่ยก็น่าจะเคยเห็นกันที่กิลถูกชาบี เอร์นันเดสเนี่ยส่งลงสนามในเกมแรกอย่างเป็นทางการในฐานะตัวสำรองนะครับในเกมที่ทีมกำลังเสมอกับแอตเลติกบิลเบาอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับและกิลก็ใช้เวลาแค่ยี่สิบสามวินาทีในการทำประตูแรกของตัวเองตั้งแต่นัดแรกที่ลงเล่นครับ และสุดท้ายก็เป็นฮีโร่พาทีมเฉือนชนะ ไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับหลังจากวันนั้นครับกิลเนี่ยโด่งดังชั่วข้ามคืนเลยเราเห็น moment ที่เด็กตอนนั้นเนี่ยอายุแค่สิบเจ็ดปีคนหนึ่งได้ลงเดบิวต์ครับแล้วก็ทำประตูชัยให้กับทีม มีภาพออกมาว่าครอบครัวของเขาเนี่ยนั่งหลั่งน้ำตาคลอภูมิใจอยู่ในสนามครับแต่สุดท้ายครับกิลกลับตัดสินใจเลือกย้ายจากทีมครับ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่เราเห็นไม่บ่อยนักที่จะเห็นนักเตะที่เติบโตจากศูนย์ฝึกลามาเซียตั้งแต่เด็กๆเนี่ยอย่างกิลก็ เจ็ดถึงแปด ขวบแต่สุดท้ายดันไม่ต่อสัญญากับบาร์เซโลนาเราย้ายออกครับ ซึ่งจากที่ตามตามข่าวกันมาเนี่ยครับบาร์ซ่าเนี่ยก็พยายามยื้อสุดชีวิตนะครับยื่นสัญญาใหม่ให้ก็แล้วเพิ่มค่าเหนื่อยให้ก็แล้วแต่ด้วยความที่มันมีค่าฉีกสัญญาอยู่ในสัญญาฉบับล่าสุดนะครับสุดท้ายเชลซีเนี่ยพอกล่อมนักเตะได้สำเร็จแล้วก็จำนวนเงินแค่หกล้านยูโรเนี่ยก็จ่ายไปแล้วกิลก็ได้ย้ายมาเป็นนักเตะของเชลซีครับ มาพูดถึงผลงานในช่วง pre-season กันบ้างครับซึ่งเท่าที่ติดตามกันมาเนี่ยผมคิดว่าแฟนเชลซีหลายคนก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้น่าสนใจมากๆนะครับคือเขาได้รับความไว้วางใจจากเอนโซมาเรสกาให้ลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็ทำผลงานออกมาได้ดีเกินวัยสิ่งที่กิลแสดงให้ทุกคนเห็นคือเขาเป็นกองหน้าที่สามารถพักบอลเก็บบอลไว้กับตัวได้เล่น link-up play หรือก็คือการเชื่อมเกมได้ที่สำคัญตอนที่ทีมไม่ได้ครองบอลเนี่ยเขาก็วิ่งไล่กวดคู่แข่งอยู่เสมอ สิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องปรับปรุงเล็กน้อยครับก็คือเรื่องของการจบสกอร์ที่น่าจะต้องอาศัยประสบการณ์แล้วก็ชั่วโมงบินให้มากขึ้นกว่านี้ครับคือที่ยกกิลขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เหมือนกับผู้เล่นคนอื่นอีกเจ็ดคนที่จะเข้ามาสร้าง Impact ในทันทีครับแต่ที่อยากให้จับตามองไว้ก็คือถ้าเชลซีสามารถ สร้างลู่ทางสร้างวิธีการให้นักเตะได้พัฒนาได้อย่างถูกต้องเนี่ยแล้วคนที่เข้ามาเป็นกองหน้าสมมติว่านิโคลาแจ็กสันเนี่ยไม่สามารถทำผลงานได้ต่อเนื่องสมมุติว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนไม่ได้ย้ายมาเนี่ย ก็น่าสนใจทีเดียวว่าในอีก สองสาม ปีเนี่ยเราอาจได้เห็นกิล ทะยานขึ้นมาเป็นศูนย์หน้าตัวจริงให้กับเชลซีได้ครับ คนถัดมาครับมาดูการเสริมทัพของแชมป์เก่าอย่าง manchestercity กันบ้างครับโดยพวกเขาได้ savinho จากโทรสเข้ามาร่วมทีมค่าตัวเนี่ย เงินต้นไม่ได้แพงมากครับยี่สิบห้าล้านยูโรแต่ add-on เนี่ยสูงถึงสี่สิบล้านยูโรครับ ซึ่งถ้าทำตามเงื่อนไขได้ทั้งหมดเนี่ยค่าตัวรวมของ savinho เนี่ยก็จะพุ่งไปสูงถึงหกสิบห้าล้านยูโรเลยครับ ดีลนี้นะครับหลายคนสงสัยว่าเอ้ย ไม่ได้ย้ายมาจากชิโรนาหรอจริงๆอะ savinho เป็นนักเตะของทรัวส์ครับแต่ออกไปยืมตัวกับชิโรนาแล้วก็ทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับทำให้คนติดภาพจำกันไปว่า จริงๆแล้วเขาเป็นนักเตะของชิโรนา แต่ในความเป็นจริงอ่ะต้นสังกัดแม่ก็คือของทรัวนั่นเองครับ แต่จริงๆอ่ะทั้งสองสโมสรเนี่ยเป็นสโมสรในเครือ City Football Group ครับ หรือถ้าพูดให้เข้าใจง่ายก็คือเป็นสโมสรลูกของ manchestercity อยู่แล้วครับ ซึ่งจริงถ้าผมจำไม่ผิดแล้วเท่าที่ไล่ดูมาเนี่ยซึ่งข้อนี้ถ้าผมผิดเนี่ยรบกวนคุณผู้ชมมาคอมเมนต์ช่วยบอกหน่อยครับผมคิดว่า savinho เนี่ยน่าจะเป็นนักเตะจาก City Football Group คนแรกเลยที่ได้ย้ายมา manchestercity แล้วก็ ลุ้นได้ตำแหน่งตัวจริงอย่างเป็นจริงเป็นจังครับ ถามว่าการที่ซิตี้ซื้อดีลนี้เข้ามาเนี่ยจะเอาเข้ามาแทนใครครับหลายคนก็น่าจะเห็นตรงกันว่าน่าจะเป็นริยัดมาเรสครับที่ย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุเมื่อต้นฤดูกาลก่อนสิ่งที่น่าตลกอีกอย่างก็คือ savinho เนี่ยดันเลือกสวมเบอร์เสื้อยี่สิบหกของมาเรสเสียอีกครับ แต่ถึงแม้ทั้งคู่จะเป็นปีกขวาถนัดเท้าซ้ายเหมือนกันครับแต่สไตล์การเล่นเนี่ยก็ไม่ได้ถอดแบบกันมาซะทีเดียวครับ มาเรสจะเป็นปีกประเภทที่ใช้เทคนิคในการเล่นงานคู่แข่งเลี้ยงตัดเข้าในแล้วทำประตูด้วยเท้าซ้าย หลังๆมีการพัฒนาเล่นร่วมกับเพื่อนเข้ามา ก็สามารถลากไปสุดเส้นแล้วเปิดด้วยขวาได้ ขณะที่ savinho เนี่ยเป็นปีกสไตล์บราซิเลียนจ๋าๆเลยครับ การเคลื่อนไหวของร่างกายของปีกจากบราซิลเนี่ยมันจะมีความเฉพาะตัวแบบอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกนะนึกภาพง่ายๆก็โรนัลดินโญ่เนย์ม่าร์พวกนี้ ซึ่งนอกเหนือจากเทคนิคแล้วสิ่งที่มีเพิ่มเข้ามาคือพละกำลังและความเร็วครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการ ใช้จุดนี้โจมตีคู่แข่งได้ต่างจากริยามาเดรสครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เขาจะมอบให้กับ manchestercity ได้ครับก็คือการสามารถโยกไปเล่นปีกซ้ายได้ด้วยครับพอไปรวมกับเชริมิโดกูเนี่ยที่เป็นปีกซ้ายถนัดเท้าขวา แต่สามารถโยกมาเล่นปีกขวาได้ด้วยเนี่ยทำให้ในฤดูกาลนี้เนี่ยเรามีโอกาสได้เห็นเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยทดลองโยกทั้งสองคนสลับฝั่งไปมา เพื่อเพิ่มมิติเกมรุกของ manchestercity ให้หลากหลายยิ่งขึ้นครับสำหรับคนถัดมาที่จะพูดถึงครับก็กลับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามเคยครับก็เป็นสองดีลที่อาจจะพูดถึงไปพร้อมๆกันได้เลยครับซึ่งก็คือ NoussairMazraoui แล้วก็MatthijsdeLigt ครับที่ย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกทั้งคู่ครับโดยดีลนี้ครับเป็นดีลแพ็คคู่จากบาเยิร์นครับมายังแมนยูซึ่งณวันที่ถ่ายทำก็คือวันอังคารที่ สิบสาม สิงหาคมเนี่ยทั้งคู่เดินทางมาประเทศอังกฤษพร้อมๆกันเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็ตรวจร่างกายกับแมนยูณศูนย์ฝึกแคริงตันผ่านแล้ว ขั้นตอนต่อไปครับก็คือการเซ็นสัญญากันอย่างเป็นทางการครับและในวันที่คลิป on air แล้วเนี่ยผมคาดว่าทั้งเดอลิกแล้วก็มาสราอุยเนี่ยน่าจะเปิดตัวชูเสื้อกับแมนยูเป็นนักเตะปีศาจแดงคนใหม่อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยครับ ข้อสังเกตที่อยากให้ทุกคนโน้ตไว้ในดีลนี้ครับคือทั้งคู่เนี่ยเป็นนักเตะที่บาเยิร์นต้องการจะปล่อยจากทีมครับเพราะว่าไม่ใช่ตัวหลักอีกต่อไปและที่สำคัญเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บรุมเร้าด้วย อีกหนึ่งประเด็นสำคัญเลยก็คือทั้งมาสราอุยแล้วก็เดลิกเนี่ยเคยร่วมงานกับเอริกเทนฮากมาแล้วและนี่จะเป็นลูกศิษย์เก่าจากอาแจ็กซ์คนที่สี่และคนที่ห้าที่เทนฮากเนี่ยดึงมาร่วมทีมแมนยูครับต่อจากลิซันโดมาติเนสอันโตนีแล้วก็องเดรโอนาน่าครับเรามาเจาะกันไปทีละคนกันนะครับเริ่มจาก NoussairMazraoui ที่ย้ายมาจากเบเยิร์นมิวนิกด้วยค่าตัวเนี่ยฟาบริซิโอโรมาโนรายงานไว้ว่า ยี่สิบ ล้านยูโรรวม add-on ครับซึ่งในสื่ออื่นเนี่ยทุกคนก็รายงานตรงกันเลยครับว่าเป็น สิบห้า ล้านยูโรแล้วก็เป็น add-on อีก ห้า ล้านยูโรครับ เขาจะเข้ามาทดแทนการขาดหายไปของอารอนวันบิสกาที่จะย้ายไปยังเวสต์แฮมครับซึ่งตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็ตรวจร่างกายแล้วก็เซ็นสัญญากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิ่งที่เราคาดหวังได้จากมาสราอุยเลยก็คือความสมดุลในการเล่นเกมรุกและเกมรับครับอันเป็นปัญหาในตำแหน่งแบ็คขวาที่แมนยูควรจะแก้มานานมากๆแล้วเพราะทุกคนก็รู้กันดีครับอย่างวันบิสก้าเนี่ยก็เล่นเกมรับได้อย่างเดียวเติมขึ้นไปเล่นเกมรุกทีใดเนี่ยแฟนบอลถึงกระส่ายหัวขณะที่ดาโลเนี่ยที่โดดเด่นในเรื่องของเกมรุกเนี่ยพาบอลขึ้นไปสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้แต่เกมรับเนี่ยก็ตามฉายาเลยครับเดียโก้ดาโลครับ ฉะนั้นการเข้ามาของมาซาอุยเนี่ยก็มีโอกาสที่เขาจะเข้ามายึดตำแหน่งตัวจริงจากดาโลได้ครับเพราะเอริกเทนฮากก็มีคู่มือใช้งานอยู่แล้ว แต่มันก็มีปัญหาข้อใหญ่ครับ อย่างที่เกริ่นไปข้างต้นว่ามาซราอุยเนี่ยเป็นนักเตะที่มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็เป็นการบาดเจ็บประเภทออดออดแอดแอดครับ ก็คือไม่ได้เจ็บทีเจ็บ สามสี่ เดือนหายไปครับ แต่ว่าจะเป็นประเภทที่ลง สองสาม นัด เดี๋ยวเจ็บอีกละ ต้องพัก สามสี่ นัด กลับมาลงเล่นใหม่ แล้วก็เจ็บอีกครับ ทำให้ความต่อเนื่องในการลงเล่นมันขาดหายไปครับ ตลอด สอง ฤดูกาลกับบาเยิร์นเนี่ยเขาได้โอกาสลงสนามในลีกไปแค่ฤดูกาลละ สิบเก้า นัด หรือก็คือแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น ทำให้สุดท้ายเนี่ยบาเยิร์นตัดสินใจ move on หาแบ็คขวาคนใหม่เข้ามาร่วมทีมครับ มาดูกันที่MatthijsdeLigtกันบ้างครับ คนนี้ก็ย้ายมาด้วยค่าตัวที่แพงกว่าครับ สี่สิบห้า ล้านยูโร บวกกับ add-on อีก ห้า ล้านยูโร สมัยอยู่กับอาแจ็กซ์ครับ เดอลิกเคยมีสถานะเป็นหนึ่งในกองหลังที่น่าจับตามองมากที่สุดในโลกเหมือนกับเลนี่โยโรเลย เอาจริงๆดีกรีตอนนั้นน่าจะเหนือกว่าด้วยซ้ำครับ เพราะรับหน้าที่กัปตันทีมตั้งแต่อายุ สิบเก้า และยังเกือบพาอาแจ็กซ์เนี่ยเข้ารอบชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาล สองพันสิบแปดทับสิบเก้า ที่ไปโดนลูคัสมูราเนี่ยทำแฮตทริกแล้วก็ยิงทีเด็ดใส่ในนาทีสุดท้ายครับ ทำให้หลายทีมต่างก็เข้ามาให้ความสนใจกันทั่วหน้าครับ ให้ไล่กันก็คงทั่วยุโรป แต่สโมสรเนี่ยที่มีความใกล้เคียงแล้วก็ลุ้นคว้าตัวในตอนนั้นจริงๆ ก็จะมีบาร์เซโลนากับยูเวนตุสครับ และสุดท้ายเดอลิกก็เลือกย้ายไปยูเว่เพราะอยากไปเรียนรู้วิชาจากจอร์โจเคียลินีและเลโอนาร์โดโบโนชชีครับ แต่พอจบฤดูกาลที่ สาม กับยูเว่ครับหรือก็คือฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดทับยี่สิบสอง กำลังจะเข้าฤดูกาล สองพันยี่สิบสองทับยี่สิบสาม เนี่ยเดอลิกก็ดันมีปัญหาเรื่องสัญญากับยูเวนตุสครับเขาต้องการสัญญาฉบับใหม่ แต่ว่ายูเว่เนี่ยยังไม่ต้องการให้ครับ สุดท้ายเนี่ยมิโนไรโอล่าซูเปอร์เยนผู้ล่วงลับเนี่ยก็เลยจัดการพาเขาย้ายออกจากทีมครับ โดยมี สอง ทีมที่ให้ความสนใจครับก็คือบาเยิร์นมิวนิกกับเชลซี ทั้ง สอง ทีมยื่นข้อเสนอแข่งกัน โอ้โห bid เป็น bidding war เลยครับตอนนั้น แต่สุดท้ายเนี่ยก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกที่ครองใจนักเตะด้วยโปรเจกต์แล้วก็การันตีความสำเร็จให้ได้มากกว่าครับ จะเห็นได้ชัดเลยครับว่าตอนนั้นเดอลิกเป็นปราการหลังที่เนื้อหอมสุดๆครับ หลายทีมอยากได้ตัวมีคนมาแย่งกันทุกครั้งที่ย้ายทีมเนี่ยเรียกว่าหล่อเลือกได้ก็เป็นได้ครับ แต่สถานการณ์ตอนนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วครับ ถ้าที่ผมสังเกตมาครับแฟนบอลแมนยูก็ค่อนข้างเสียงแตกครับ บางส่วนก็ค่อนข้างอยากได้มาร่วมทีม บางส่วนก็รู้สึกว่าไม่ได้ปลื้มกับดีลนี้เท่าไหร่ครับ ในส่วนที่อยากได้เนี่ยก็มองว่าอย่างน้อยเนี่ยเดอลิกก็เป็นกองหลังที่มีชื่อชั้นระดับท็อปครับ ถึงแม้อาจจะฟอร์มตกไปบ้างเนี่ย แต่ว่าถ้าได้มาอยู่ในมือของเอริกเทนฮากเนี่ยผู้เคยปลุกปั้นเขาขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะกลับมา อยู่ในฟอร์มระดับท็อปได้ครับ แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็มองว่าโอ้โห เดอลิกไม่น่าจะพัฒนาไปไกลกว่านี้แล้ว และที่สำคัญเนี่ยยังมีอาการบาดเจ็บรุมเร้าอีก ฤดูกาลหนึ่งเนี่ยเขาเจ็บไปประมาณ สามถึงสี่ ครั้งเลย เจ็บออดๆแอดๆตลอด แล้วก็ความต่อเนื่องในการลงสนามไม่มี ทำให้ ในส่วนนี้ก็ไม่อยากได้มาร่วมทีมก็มีครับ ซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยพอสโคตำนานกองกลางของแมนยูเนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงเดลิกไว้ด้วยครับในรายการ The Overlap ครับที่มีพวกแกรี่เนวิลเจมี่คาราเกอร์รอยคีนเอียนไรท์เป็นพิธีกรนะครับ โดยเขาเปิดฉากด้วยการบ่นประมาณว่าโอ้โหตอนอยู่ยูเว่เนี่ยก็โดนตะเพิดให้ย้ายออกมา พอมาที่บาเยิร์นก็ไม่ใช่ตัวหลักด้วยซ้ำแถมเอริกไดเออร์เนี่ยยังได้ออกสตาร์ทก่อนเขาอีกต่างหากคือสโคก็คงคือเคืองเลยครับว่าทำไมทีมต้องไปเอาแนวรับที่ไม่ใช่ตัวท็อปมาแต่ท้ายที่สุดนะครับเขาก็บอกว่าอย่าเข้าใจผิดนะพอลึกๆแล้วเนี่ยตัวสโคเองก็บอกว่า นี่อาจจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีก็ได้ครับ ซึ่งในส่วนนี้ถ้าผลงานของเขาไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บรบกวนเดอลิกก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงคู่กับลิซันโดรมาติเนสครับให้เลนี่โยโร่ค่อยๆสั่งสมประสบการณ์แล้วก็ปรับตัวเข้ากับฟุตบอลอังกฤษไป เราค่อยมารอดูฟอร์มกันว่าใครเนี่ยควรจะเป็นตัวจริงใครควรจะเป็นตัวสำรอง ท้ายสรุปในดีลของมาสราอุยแล้วก็เดอลิกเนี่ยเอาจริงๆก็ไม่ใช่ดีลที่แย่อะไรนะครับเมื่อเทียบกับค่าตัวแล้วก็ดีกรีของนักเตะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ราคาที่ถูกเรียกเป็นว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่สมราคาก็แล้วกันครับ แต่สิ่งที่ทำให้แฟนแมนยูเนี่ยอาจไม่ได้รู้สึกว้าวในสองดีลนี้มากเท่าไหร่ครับเมื่อเทียบกับดีลของโยโรแล้วก็เซียกเซ่เนี่ยอาจจะเป็นเพราะทั้งคู่เนี่ย พูดได้ว่าอยู่ในช่วงขาลงของอาชีพครับ จะเอามาเนี่ยก็ต้องชุบชีวิตกันหน่อยครับ อีกปัญหาหนึ่งเลยก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บที่มีประวัติยาวเป็นหางว่าวครับในรายของเดอลิกเนี่ยบาดเจ็บตั้งแต่อยู่กับอาแจ็กซ์แล้วส่วนมาสราอุยเนี่ยไม่ว่าจะเล่นทีมชาติเล่นให้กับบาเยิร์นหรือว่าตอนอยู่อาแจ็กซ์เนี่ยก็บาดเจ็บบ่อยเหมือนกันครับ ส่วนประเด็นสุดท้ายเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของความรู้สึกครับที่ทั้งสองคนเป็นนักเตะที่บาเยิร์นไม่ได้ต้องการแล้วก็ต้องการผ่องถ่ายออกจากทีมทำให้แฟนบอลแมนยูเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกยินดียินร้ายที่ได้สองคนนี้เข้ามาร่วมทีมเท่าไหร่ครับ แต่ท้ายที่สุดครับถ้ามองข้ามสามประเด็นนี้ไปได้เนี่ยผมก็มองว่าทั้งสองคนเป็นการเซ็นสัญญาที่โอเคเลยนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย ด้วยชื่อชั้นเนี่ยแล้วก็ฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยมันตรงกับที่แมนยูต้องการ อ่ะอย่างเดลิกต้องการเซนเตอร์แบ็กที่เข้ามาทำหน้าที่แทนโยโรที่อายุน้อยไปก่อน มาสราอุยเนี่ยก็เข้ามาแก้ปัญหาด้านแบ็กขวาที่ คาราคาซังกับแมนยูมานานก็ต้องรอดูเลยครับว่าทั้งสองคนนี้เนี่ย ในเรื่องของการบาดเจ็บจะสลัดข้ามไปได้ไหมในเรื่องของการปรับตัวเข้าพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะดีแค่ไหนแต่ที่แน่เนี่ยในเมื่อเขาอยู่ในมือของเอริกเทนฮากที่เป็นคนปั้นทั้งสองคนขึ้นมาเนี่ยผมว่าแฟนแมนยูก็น่าจะหวังได้ไม่น้อยทีเดียวครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับนักเตะป้ายแดงในพรีเมียร์ลีก part ที่สองเนี่ยก็ยกกันมาให้ฟังกันอีกสี่คนนะครับ part แรกก็จะมีทั้งกาลาฟิโอรี่มีทั้งทางด้านของชองแคลร์โตดิโบมีเลนี่โยโรมีโยโชเซียเซ่ part นี้เนี่ยก็มีนักเตะแมนยูอีกสองคนตามเคยครับอย่างทางด้านเดลิกมาชราอุยเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ย เป็นดีลแพ็คคู่มา แล้วก็ถือว่า เม็ดเงินในแพ็กเกจเนี่ยค่อนข้างใหญ่ ส่วนสองคนที่พูดไปก็เชลซี marcguiu เนี่ยก็รอดูอนาคตครับ savinho ก็น่าจะเข้ามาเพิ่มเติมในเรื่องของมิติในเกมรุกให้กับแมนซิตี้ ก็สำหรับลิเวอร์พูลเนี่ยผมมองว่าก็รอดูกันต่อไปครับข่าววันนี้ก็พลาดมาตินซูบิเมนดี้ไปแล้ว ต้องรอดูว่าเขาจะไปหากลางเบอร์หกคนไหนอีก ซึ่งแน่นอนว่าถ้ามีนักเตะนอกพรีเมียร์ลีกหรือว่าในพรีเมียร์ลีกที่น่าสนใจเนี่ยเข้ามาอีกเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะทำคลิปมาให้ดูกันครับ หรือทุกท่านเนี่ยสนใจอยากรู้เรื่องคนไหนเป็นพิเศษลองคอมเมนต์มาในช่องทางด้านล่างได้ครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว ผมและทีมงานไทยรัฐสปอร์ตต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ